สวัสดีครับ PIK PIK Channel ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Seven Knights สอง สำหรับวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครฟรีที่เราจะได้รับตอนล็อกอินครบ เจ็ด วันนะครับ นั่นก็คือไอรินหัวชมพูนี่เองครับผมไอรินเนี่ยจะมี สอง ตัวนะครับที่เป็นตัวละครสีแดงนะครับ ก็คือจะมีไอรินหัวชมพูตัวนี้ แล้วก็จะเป็นไอรินหัวออกม่วงๆตัวนี้ครับ แต่ตัวนี้ผมยังไม่มีก็เลยยังรีวิวให้ไม่ได้นะครับ ก็ตอนนี้ผมมีตัวนี้ขอรีวิวตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันงั้นไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดู skill ของนางเลยดีกว่าครับผม เรามาเริ่มที่ skill ulti ของไอรินกันก่อนนะครับ skill ulti ของไอรินนะครับจะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมดในระยะ skill นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของ Attack ทุกๆ หนึ่ง วิเป็นเวลา ห้า วินะครับ และมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะสร้างที่จะทำให้เป้าหมายเป็นอัมพาตนะครับ ผลของอัมพาตนะครับจะทำให้เป้าหมายไม่สามารถขยับได้ และ cooldown skill ของเป้าหมายทั้งหมดจะถูกหยุดลงนะครับ cooldown จะนับต่อก็ต่อเมื่อหายจากสถานะอัมพาตแล้วนะครับ ก็คือยืนนิ่งๆ cooldown ไม่ลดหายมาก็ยังใช้ skill ไม่ได้นะครับเพราะวิ่งติด cooldown เหมือนเดิมนะครับ ค่อนข้างเกรียนเลยทีเดียวเหมาะกับการ PvP มากๆผมว่า skill นี้ ไปดู skill ต่อไปครับ skill ที่หนึ่งนะครับ จะสร้างความเสียหายแก่เป้าหมายเดี่ยวนะครับ ห้าร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับของ Attack และเจาะเกราะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วจะสร้างโล่ให้กับตนเอง สามร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ Attack เป็นเวลา สิบ วินะครับ มาต่อกันที่ skill สองนะครับ skill สองจะสร้างความเสียหาย สองร้อยแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ Attack นะครับ แก่ศัตรูทั้งหมดในระยะวงกลม สี่ เมตรนะครับ แล้วก็มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะลบ buff ที่มีประโยชน์ทั้งหมดของเป้าหมายนะครับ ก็คือไม่ว่าจะ buff อะไรอยู่เพิ่มโจมตีเพิ่มคีอะไรพวกนี้นะครับ จะโดนลบทิ้งหมดเหมือนกับสไปซ์นะครับผมจะเป็นลบ buff ที่มีประโยชน์เหมือนกันครับทั้งไอรินสไปซ์เลย ก็เหมาะกับการ PVP เหมือนกันครับ skill ที่สามนะครับ skill นี้จะสร้างความเสียหาย สองร้อยแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ Attack แก่ศัตรูทั้งหมดในระยะ สี่คูณหก เมตรด้านหน้าตัวเรานะครับ และมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เป้าหมายติดอัมพาตนะครับ ส่วนผลอัมพาตก็เหมือนกับ skill ulti เลยครับผม เรามาดูที่ Passive Skill ติดตัวของไอรินกันบ้างนะครับ เมื่อไอรินตายนะครับ จะฟื้นคืนชีพมาด้วย เอช พี สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นะครับ และ cooldown skill ทั้งหมดจะถูก reset นะครับ คือตายเกิดมาสามารถใช้ skill ใส่ศัตรูได้ทันทีนะครับ เหมาะกับการ PVP มากสามารถพลิกเกมได้เลย เพราะว่าฝั่งตรงข้ามพอเราตายกันหมด เหลือไอรินตัวเดียวที่ฟื้นกลับขึ้นมายังสามารถใช้ skill อัพอัมพาตใส่ฝั่งตรงข้ามให้แบบขยับไม่ได้นะครับ ก็สามารถพลิกเกมกลับมาชนะได้นะครับผม และนี่ก็เป็น skill ทั้งหมดของตัวไอรีนหัวชมพูตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมลองไปใช้ skill ให้ดูใน map ฟาร์มดีกว่าว่า skill ของไอลีนเนี่ยสวยขนาดไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับ
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน map ฟาร์มกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ skill ให้ดูกันก่อนนะครับ เริ่มจาก skill หนึ่งเลย ปั๊บเห็นไหมครับ จะสร้างโล่ขึ้นมาด้วยนะครับ skill นี้ แล้วก็ต่อที่ skill ที่สองนะครับ skill ลบ buff เป็น skill หมู่นะครับ รอบตัวเราเห็นไหมครับสี่เมตร ส่วน skill ที่สามจะสร้าง damage เป็นเส้นตรงนะครับ โอ้กระตุกกระตุก แบบนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ ใช้ให้ดูอีกทีอาจจะเห็นไม่ชัด รอ cooldown แป๊บนึงนะครับ เริ่มจาก skill หนึ่งก่อน ปุ๊บ แล้วก็สร้างโล่ขึ้นมานะครับ ส่วน skill สอง skill ลบ buff เป็นวงกลมนะครับ ก็ skill สุดท้ายติด cooldown อยู่ นี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันเป็นแนวตรงนะครับ ไม่รู้จะโดนตัวนั้นหรือเปล่า น่าจะโดนอยู่นะครับผมว่า เอ้า ตัวนี้สิ ตัวนี้ติดตัวนี้ อ่า เห็นไหมครับ เมื่อกี้ว่ามันตีเป็นเส้นตรงนะครับ แต่ว่ามันล็อกผิดตัวนะครับ แล้วมาดู ulti กันบ้างดีกว่า เดี๋ยวเราเขียน ulti ulti เต็มแป๊บหนึ่งครับ อ่า เขียน ulti เต็มแล้ว มา เราไปใช้ ulti กัน นี่นะครับ ไอรีนจะปาหอกไปนะครับ แล้วสร้าง damage ทุกๆหนึ่งวิเป็นเวลาห้าวินะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปลองใช้ skill ใน พี วี พี กันดูบ้างนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน พี วี พี กันแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง พี วี พี ให้ดูห้าตานะครับ ว่า skill ของตัวไอรีนเนี่ยมันมีประโยชน์กับ พี วี พี ยังไงบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่ตาแรกเลยนะครับ เดี๋ยวจะจับภาพไปที่ตัวไอรีนไว้นะครับ เราจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะค่อนข้างนัวกันมากนะครับ นี่ครับไอรีน ไอรีนผมกลับมาเกิดแล้ว จากเมื่อกี้ที่ตายไปนะครับ ชนะครับผมตาแรก เป็นการพลิก ของไอรีนที่เกิดใหม่แล้วทำสถานะให้กับฝั่งตรงข้ามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตาต่อไปกันเลยครับ ตาที่สอง ตาที่สองเริ่มแล้วครับ มา เดี๋ยวผมจะจับภาพที่ไอรีนเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้อาจจะนัวกันมากเกินไป อาจจะมองไม่เห็น skill ของไอรีนสักเท่าไหร่นะครับ ครับไอรีนพุ่งทำ skill เห็นไหมครับ ติดอัมพาตสีเหลืองๆไหมครับ เห็นไหมครับ อ่า ตัวไอรีนร่วงไปแล้วเห็นไหมครับ เดี๋ยวหน้าเกิดใหม่ขึ้นมาแล้ว เรียบร้อยครับพลิกสถานการณ์นะฮะไอริน กลับมาชนะได้นะครับ ทั้งที่ตอนแรกเหมือนจะแพ้เพราะเหลือสไปตัวเดียวนะครับ ไอรินเกิดใหม่ขึ้นมาชนะเลยครับ เห็นไหมครับ ไปดูแมตช์ที่สามกัน เรือนที่แมตช์ที่สามต่อนะครับ เรามาดูกันว่าไอรินจะมีประโยชน์กับทีมมากขนาดไหนนะครับ ฝั่งตรงข้ามของบวกสิบหลายคนด้วยเนี่ย มาเห็นไหมครับติดอัมพาตไปแล้ว เรียบร้อย โอ้ตานี้ไอรีนไม่ต้องตายเกิดแต่ไอรีนฝั่งตรงข้ามตายเกิดขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ เห็นไหม อัมพาตฝั่งเราเห็นไหมครับ อยู่นิ่งทำอะไรไม่ได้เลย แต่โชคดีที่สไปร์เราไม่ได้ติดอัมพาตนะครับ ก็เลยทำให้เราชนะตานี้ไปได้นะครับ แมตช์ที่สี่กันต่อเลยครับ ดูซิว่าไอรินเราจะโหดขนาดไหนนะครับ โอ้ตานี้น่าจะแย่เนี่ยอ๋อ ไอรินโดน stun โอ้ตาตานี้สู้เขาไม่ได้เลยอ่ะโอ้ หลวงเอาไอรินเกิดขึ้นมาใหม่ ยังพอมีลุ้นยังพอมีลุ้นไอรินเกิดขึ้นมาใหม่เรียบร้อยครับพลิกล็อกมาด้วยไอรินเกิดขึ้นมาใหม่ครับเอ้าไอรินเขาก็เกิด โอ้แต่ดีนะสไปซ์ผมเป็นอวตารอยู่เลยชนะครับผม เห็นไหมครับสไปซ์กับไอรินเป็นตัวพลิกเกมได้เลยนะครับคนหนึ่งอมตะคนหนึ่งเกิดใหม่นะครับ เรามาดูเกมสุดท้ายกันดีกว่า มาดูแมตช์สุดท้ายนะครับของการ พี วี พี ของไอรินนะครับ ปุ๊บเห็นไหมครับติดอัมพาตกับแช่แข็งพร้อมกันเลย นี่พุ่ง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 เรียบร้อยครับเก็บเรียบ ปุ๊บช็อตช็อตช็อตเรียบร้อย โอ้ตานี้ easy เกิน ชนะแล้วครับจบแล้วครับห้าตานะฮะ win รวดนะครับห้าตา เห็นไหมครับ ไอรินกับสไปเนี่ยจัดวันเม พี วี พี แล้วเดโรอีกตัวนึงเป็นตัว damage สุดๆเลยนะครับ สุดยอดครับผมก็จบกันแล้วนะครับกับการรีวิวตัวไอรีนตัวหัวสีชมพูที่ได้มาจากการ login ครบเจ็ดวันนะครับใครที่เริ่มเล่นตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์เปิดมาใหม่ๆนี่น่าจะมีกันทุกคนนะครับเพราะว่ามันจะมีกิจกรรม login ต่อเนื่องเจ็ดวันนะครับก็จะแจกเป็นตัวไอรีนสีแดงตัวนี้มาหนึ่งตัวนะครับเราจะได้มาฟรีๆเลย ใน พี วี พี นี่ผมว่าค่อนข้างเก่งนะก็คืออย่างที่ผม พี วี พี ให้ดูเมื่อกี้มัน ตายไปแล้วมันสามารถเกิดมาใช้ skill ต่อได้เลยมันสามารถพลิกเกมได้ครับทำให้เราแบบกลับมาได้เปรียบจากที่เสียเปรียบไปในตาที่ผมเหลือสไปร์กับไอรินแล้วไอรินผมตายก่อนเลยเหลือสไปร์ตัวเดียวที่ยังติดอมตะอยู่แล้วไอรินพลิกกลับมาใช้ skill ใส่ฝั่งตรงข้ามแล้วสไปร์ตีซ้ำทำให้ชนะได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าปั้นมากๆนะครับก็จบแล้วนะครับวันนี้สำหรับการรีวิวตัวละครไอรีนตัวฟรีตัวนี้นะครับถ้าชอบคลิปคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวตัวละครแบบนี้นะครับยังไงวันนี้บ๊ายบายครับ